強くなれる理由を知って。
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเสียงรบกวน เอ้ยผมจะมารีวิวเกมใหม่นะครับ ไม่เชิงว่าใหม่ แต่ก็ใหม่อยู่ดีมาเข้ามาละ ก็จะเจอพวกเนี้ยให้รับของอุ้ย โอ้โหคุณผู้ชม ได้ของดีแล้วครับ นี่ ตัวเปิด โอเคนะ ตัวเปิดครับ ไม่มีอะไรแล้วก็ไปเปิดตัวกัน เปิดตัวละคร ตัวละครตัวแรกเราจะได้ อะไรเอ่ย ไม่ตัวแรกดิ ขอให้ได้ไอตัวหน้าไม้อะอยากได้มากเลยอะ ตัวนั้นก็คือ ตัว ไอ ตัวอะไรวะ นะครับ ตัวอะไร มาผมใช้นินจานะ นี่ตัวที่ผมเลือกได้แรกก็เท่ดีนะ ตัวนี้เป็นเหมือนเหมยอะเหมยจำได้ละไอเหมยไอเหมย นี่ครับผมจะเล่นนินจาแล้วก็พวก fast word skill ผมจะเอาพวกนี้ไปนะครับ พวก UR SR เนี่ย แต่ผมจะเปลี่ยนกับอันนี้ครับ โอเคครับเป็นปลาวาฬนะครับ ผมเริ่มเล่นเลยแล้วกัน ไม่ต้องเสียเวลา โจโจ คุณผู้ชม โทษครับ โอ้โห เลยเป็นจังหวะสามชาเลย <laughs> โคตรเท่เลยว่ะ เลยเป็นจังหวะสามชาเลย ก็ไม่ได้มารีวิวการ์ดอะไรทั้งสิ้นนะ การ์ดหมดแล้ว ระวังฝุ่น PM 2.5 แล้วก็ โควิดเลยนะ โควิด-19 จะ ระวังไม่ได้ออกไปข้างนอกไม่ได้รีวิวการ์ดไม่ได้ซื้อการ์ดอะไรมารีวิวเลย ต้องขอโทษสำหรับความไม่สะดวกด้วยนะครับ ทุกคนก็ไปไหนมาไหนก็ใส่หน้ากากอนามัยถึงจะไม่ได้ช่วยอะไรก็ตาม แต่ก็ใส่เพื่อความปลอดภัยดีกว่านะครับ จากช่องผม City Y ครับ เป็นเกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับ มาผมรีวิวให้ดูเลยแล้วกัน ผมก็เปิดเสียงเกมนะ นี่ให้เราเก็บพวกเพชรพวกนี้นะ ฟึบ นี่เก็บไป เก็บ เก็บ เก็บไป เก็บให้ครบนะ แล้วก็ไปใส่ เอ๊ะถึงเจอแมวป่า ตู้สปูดเบอร์สปีม สตูเดอร์สปีมตูม ตีกำแพง ตูมผมหนีแล้วสตูเดอร์สปีมจู้กลับบ้านนะสกิลกลับบ้าน นี่ผมจะเก็บใส่เครื่องนี้วู้อย่างเร็วเลยอุซูบากินารูโตะอุซูบากินารูโตะนี่ว่า โจ้ เฮ้ยเดี๋ยวบินขึ้นไปก่อน ผมสายแตกง่ายนะครับหน้า มันผมจะชนะใช่ไหมตอนเนี้ย ไม่แน่ไม่แน่เกมอาจจะพลิกก็ได้ มันสามารถทำลายที่เราไปเก็บเพชรได้ด้วยนะ มันขอเก็บเพชรก่อนเพชรมี8อันเดี๋ยวแพ้แน่ๆเลยอุ้ยเนี่ยเห็นไหมผมเหลือ19แล้วเนี่ย ไอ้พวกที่ไม่ยอมเก็บเพชรก็จะโดนครับ เห็นไหมเห็นไหม ไอ้พวกนั้นมัน ไอ้แมวผีใช้ RPG ละ ใช้ท่าไม้ตายของมันผมรีบเก็บดีกว่า นะครับ เอาไปกันเถอะ เฮ็ดไร โย่ ว้าว ว้าว มันล่อไปทำอะไรมีตีมีหลายเปล่านี่อันตีผมเต็มแล้วนะ นี่ผมเก็บก่อนเก็บเพชรเก็บเพชร เดี๋ยวผมดูว่าหน้ามันไปทำลายป้อมผมจริงๆด้วยนี่เห็นไหม ไอ้พวกนี้มันไว้ใจไม่ได้ กีเชโตกะสีกะปะจ้ะตัวเราเป็นนินจาฟู ไม่ได้เยี่ยอะไรกลับมาคืนมาเลย อันตีแรงมากเลยนะ พางจุงตี9999999 ลืมล็อกเป้าหมายหายแล้วไง สกิล ว้าว น่าดูความกวนบาทาของพวกมันสิครับ มันชอบมาทำอะไรเนี่ยของผมเนี่ย โอเคครับคุณผู้ชมผมมี3อัน นะ ก็ชิวๆอ่ะเกมเนี้ยก็ชนะแล้วอ่ะ ปาเรากระจายชิบไก่ชิบไก่ชิบไก่แล้ว วู้วิ่งแล้วโว้ยวิ่งแล้วโว้ยอ้าวมันตีกับมันกับ เราครับใครจะอึกถึกทนกว่ากัน ดูก่อนว่ามันน่ากวนบาทาจริงด้วยไอ้พวกนี้มันไว้ใจไม่ได้ ผมว่ากลับบ้านทำไม ผมว่ากลับบ้านทำไม ชนะครับ ชนะคุณผู้ชม ไม่ยินเสียงเกมก็ขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูใหม่นะครับ ว้าวโยแมน แต่เดี๋ยวจบครบชัวร์กับเกม ไม่ใช่เกมนะครับ เกม นะครับ ในหีบที่เราเปิดฟรีได้นะครับหีบนะครับไม่ใช่ อันนั้นแหละไม่ใช่อันนั้นนะ ทุกคนเข้าใจถูกนะ อีกแล้วเป็นอะไรกับ มากไหมเนี่ย นั้น จบคลิปละ นินจามาดูนินจาดูนินจา นินจานินจาต่อนินจา
ครั้งหนึ่งฉัน เสียใจ